และอีกเครื่องดื่มนะครับคุณผู้ชมเป็นน้ำตาลโตนดอันนี้ก็ขึ้นชื่อของเมืองไทยเราเหมือนกันนะครับแล้วก็ทำอร่อยทำยากด้วยครับแต่ว่าตอนนี้เขามีการใช้เตาชีวมวลเข้ามาช่วยร่นระยะเวลาในการทำได้เยอะเลยแล้วก็ประหยัดต้นทุนไปได้มากนะครับกำลังส่งเสริมให้ชาวบ้านหันมาใช้เตาแบบนี้ในการผลิตน้ำตาลโตนดกันครับ ตัวแทนชาวบ้านในพื้นที่ตำบลปากรออำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลานะครับร่วมก่อเตาชีวมวลสำหรับแปรรูปน้ำตาลโตนดนะครับเป็นอุปกรณ์ที่ร่นระยะเวลาทำน้ำตาลโตนดสดได้เยอะเลยครับจากเดิมที่ทำกันหลายชั่วโมงตอนนี้เหลือเวลาเคี่ยวเพียงสัก 2-4 ชั่วโมงก็เสร็จแล้วนะครับและประหยัดเชื้อเพลิงไปได้เยอะเลยนะครับประหยัดเวลาเอาไปทำอะไรอย่างอื่นได้มากครับผลงานนี้นักวิชาการมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยร่วมกันทำเตาชีวมวลนะครับใช้ท่อซีเมนต์เก็บความร้อนได้ดีภายในใช้อิฐมอญก่อขึ้นมาแล้วก็ใช้เหล็กเสริมเพื่อความคงทนนะครับวัดระยะห่างเตาจนถึงก้นกระทะสำหรับใช้เคี่ยวน้ำตาลให้ได้ความร้อนที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ใช้ปูนโบกภายในเก็บความร้อนได้ดีครับอีกทั้งมีท่อมีช่องรับแล้วก็ระบายลมรวมถึงขี้เถ้าที่เหมาะสมด้วยทำให้เตาชีวมวลนะครับมีความร้อนจัดใช้เชื้อเพลิงน้อยลดเขม่าและขี้เถ้าในอากาศได้ด้วยครับ
คือเนี่ยแหละประหยัดเวลาและประหยัดตังไม้ฟืนค่ะ
อืม
อันนี้ต้องอย่าง
มันทำให้ใช้ได้เร็วขึ้นเหรอคะ
ค่ะ ประหยัดไม้ไปประหยัดต้นทุนไปเยอะ
อืมค่ะ
ไก่เงินพอไม่มีไรมีไม้ฟืนนี่ต้องนำแค่น้ำตานั่น แต่ว่าประหยัดไม้ฟืนมันก็โอเค
อืม อืมซึ่งเราได้ทำไปอื่นแล้ว
นั่นเลย ใช่ พอแต่ก่อนนั้นนี่ค่าใช้จ่ายมันสูงค่ะมันเปลืองไม้ถ้าว่าเคี่ยวเตาบ้านปะเนียแต่ว่าเตาปรุงไม่ดีมันเปลืองไม้
อืม
ใช่ต้นทุนมันสูงซึ่งว่ามาใช้เตานี้ต้นทุนมันน้อยลงไง ไม้ปกติใช้ ปีนึงวิทยาเมินว่าจ้ะเนอะ
อืม ซึ่งตอนนี้ประเมินได้แล้วว่ามันลดลงสักครึ่งได้มั้ย
เป็นมือเป็นไม่ถึงครึ่งเลยแต่ว่ามันว่าครึ่งเลยแต่ว่ามันลดมาเป็นมื้อนั่นแหละ
ยังไงบ้าง
ฮะ
ในโครงการเนี่ยก็คือณตอนแรกเนี่ยเป็น 100ครัวเรือนแล้วก็ขยายอีก 20 ครัวเรือนก็เป็น
ร้อนไหม ร้อนไหม กิน กินแล้ว
อืม
120 ครัวเรือน ค่ะใน ของบพทปี 68ค่ะ FTEC 68
ไม่ได้มาเหรออ๋อถึงมาเจริญว่าบ้านเราด้วยนะ ตลาดนั่นเน้นลงเฟซ
อืมทีนี้ดูเหมือนว่าชาวบ้านเขาสนใจมากเลยกับเตาชีวมวลอันเนี้ยค่ะ
นายไปเที่ยวนะก้องอยู่ นั่นเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าจากเดิมเนี่ยตอนที่เราทำปี 67 อะค่ะ
นี่เรียนกันเนี่ยนี่ทำปัญญานี่
ประมาณ 20 เตา
เหนื่อย
แล้วก็พอมาขยาย68 ก็เป็น 120 เตา
ตีก็ ไหวลูกเรียนพอเลย
ค่ะก็มีโอกาสที่จะของงบประมาณในการขยายเพิ่มขึ้นแต่ว่าเป็นรูปแบบของการร่วมทุนเพราะทางแหล่งทุนเนี่ยเขาก็มองว่า
นะ เป็นลูกน้องเพื่อนก็อย่าไปคิดอะไรทำอะไรมีความสุข ใช่ทำตามหน้าที่
ประโยชน์ที่จะเกิดกับชุมชนนะคะไม่ใช่ว่าเทคโนโลยีดีแล้วจะเป็นการส่งมอบโดยฟรีๆ
ลูกสาวบางไว้ไปทำอยู่ ที่บริษัทนั้นไอ้ไทยยูเนียนนะจะเตือน
แต่จะให้ชุมชนเห็นคุณค่าว่าถ้าเกิดเทคโนโลยีของนักวิจัยดีเนี่ยก็จะเป็นการร่วมทุน
เจ็บหัวทุกวัน นะมางานบริษัทมันเข้มงวดนะ
อืม
ก็คือชุมชนจะได้มีบทบาทแล้วก็ได้ดูว่าเทคโนโลยีตัวนี้ดีแล้วก็ร่วมมาเรียนรู้ในการทำ
ทำทั้งวัน อ๋อปันน้ำพึ่งเวนน่ะเหรอ
ตอนนี้มีชาวบ้านใช้เตาแบบนี้อยู่กว่า 100 ครัวเรือนนะครับในอำเภอสิงหนครและก็กำลังจะขยายออกไปเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากว่านักวิชาการเองก็ลงไปถ่ายทอดความรู้ให้กับชาวบ้านในพื้นที่ให้สามารถประดิษฐ์เตาชีวมวลไว้ใช้งานเองด้วยครับ ปกติเตาที่ชาวบ้านเขาใช้กันนะครับจะเป็นเตาดินแล้วก็เวลาใช้ไปนานๆคุณผู้ชมด้วยความที่เป็นความร้อนสูงเตาก็จะแตกง่ายครับพอมาใช้เตาแบบนี้ก็ใช้ได้นานกว่าแล้วก็ประหยัดเวลาได้เยอะเลยครับ